พูดถึงเรื่องของการล่อซื้อค่ะเราก็ได้ยินกันมาบ้างแต่ความหมายจริงๆของการล่อซื้อค่ะคืออะไรคะ
ถ้าเอาตามกฎหมายการล่อซื้อไม่มีคำนิยามนะครับแต่เป็นที่เข้าใจได้ว่าการล่อซื้อหมายถึงการแสวงหาพยานหลักฐานของพนักงานเจ้าหน้าที่หรือผู้เสียหายก็ได้นะครับจะเป็นเอกชนก็ได้จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ เป็นลักษณะของการแสวงหาพยานหลักฐาน แต่การล่อซื้อกับการล่อให้กระทำความผิดคล้ายกันแต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับต่างกันยังไงฮะ
การล่อซื้อหมายความว่าการแสวงหาหลักฐานจากการกระทำความผิดของผู้กระทำความผิดอยู่แล้ว
อืม
หมายความว่า เจ้าหน้าที่หรือผู้เสียหายเข้าไปล่อซื้อเนื่องจากพบเห็นการกระทำความผิดเดิมมีแล้วเพียงแต่ขาดพยานหลักฐานจึงได้มีการวางแผนการเพื่อดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานโดยการล่อซื้อ หรือขยายผล เช่นขายหวยเถื่อนขายอาวุธสงคราม ขายยาเสพติดหรือแม้กระทั่งขายสิ่งผิดกฎหมายไม่เสียภาษีพวกเราเนี่ย ขายของเสียภาษีที่ขายเป็นประจำอยู่แล้วนะ
ครับ
ที่ขายเป็นประจำอยู่แล้วไม่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะไปล่อซื้อหรือไม่ล่อซื้อคุณก็ขายเป็นปกติของคุณอยู่แล้ว แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปวางแผนในการรวบรวมพยานหลักฐานในการ ล่อซื้อแบบนี้ ถือว่าล่อซื้อโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นการรวบรวมและแสวงหาพยานหลักฐานอย่างหนึ่ง อย่างนี้การแสวงหาพยานหลักฐานด้วยการล่อซื้อถูกต้องตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ทำได้และผู้กระทำความผิดก็มีความผิดจริง แต่การล่อให้กระทำความผิด แบบนี้ มันเกิดจากการจูงใจให้กระทำความผิดการที่เจ้าหน้าที่เองเป็นคนก่อให้เกิดการกระทำความผิด นะครับ
ค่ะ
ถือว่าถ้าเป็นเอกชนถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย
ครับ
ก็คือประเภทที่บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หรือเขาทำด้วยแต่เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่คุณไปหลอกเขาให้ทำผิดกฎหมายเช่นยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เขาขาย เครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้ในปริมาณจำนวนน้อยๆที่ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วหรือไม่ต้องขออนุญาตจัดตั้งโรงงานเช่นก็ขายน้ำส้มคั้นแก้วต่อแก้วไม่กี่บาทแบบเนี้ย
ค่ะ
คุณก็ไปบอกเขาบอกเฮ้ยผลิตมาเลย500ขวดผลิตมาเลย 1,000 ขวดทั้งที่เดิมเขาไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
ครับ
แต่คุณไปหลอกให้เขาทำผิดกฎหมายโดย เพื่อหาหลักฐานหรือแสวงหาหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแบบนี้ ถือว่าเป็นการล่อให้กระทำความผิด หรือการล่อซื้อที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ และผู้กระทำความผิดไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนจะถูกแต่กระทำความผิดเพราะคุณจูงใจให้เขากระทำความผิดแบบนี้เป็นการล่อซื้อที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือล่อให้กระทำความผิดเท่านั้นครับ
ครับก็ต้องดูเจตนาของผู้ที่ถูกจับด้วยใช่ไหมครับว่าถ้าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำกิจการแบบนี้เลยไม่เคยทำเยอะแบบนี้อยู่ดีๆไปถูกสร้างแรงจูงใจด้วยสายที่มาล่อซื้อถ้าแบบนี้ก็ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเราจับตรงนี้เป็นประเด็นเลยครับก็คือว่าผู้กระทำความผิดหรือผู้ถูกจับ กระทำความผิดเป็นนิสัยอยู่แล้วหรือไม่เคยกระทำความผิดแต่มาถูกหลอกให้ทำผิด
อืมครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้จะพิสูจน์กันยังไงครับเวลาไปขึ้นศาลนี่พยานหลักฐานนี่เราจะพิสูจน์กันยังไงในฐานะนักกฎหมายครับว่ามีแรงจูงใจไม่มีแรงจูงใจเจตนาไม่เจตนาครับ
อันแน่นอนครับฝ่ายผู้ต้องหาเขาต้องปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำผิดใช่ไหมครับ
ครับ
พยานหลักฐานมันต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายผู้กล่าวหาก็คือ ชุดจับกุมชุดล่อซื้อว่าคุณมีข้อมูลอะไรที่ไปกล่าวหาเขาว่าเขากระทำความผิดกฎหมายโดยเป็นปกติอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นแบบเนี้ยตามที่ผมได้ข่าวมานะตามที่ผมได้ข่าวมาว่าจากผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลว่ากรณีแบบนี้แม่ค้าเขาเปิดเฟซบุ๊กผลิตน้ำส้มจำนวนหลายๆลัง
ค่ะ
นำส่งและผลิตเป็นสินค้านำส่ง โดยไม่ได้เสียภาษี สมมติว่าเขามีข้อมูลเงี้ยแน่นอนแหละครับชุดจับกุมต้องแคปเฟซบุ๊กเหล่านี้ไว้พื้นข้อมูลเดิมๆก็ต้องมีหรืออาจจะเคยล่อซื้อมาแล้วจำนวนหลายลังมาก่อนจนได้หลักฐานมาชิ้นหนึ่งแล้ว ประมาณนี้นะครับเขาต้องมีหลักฐานเพียงพอถึง ศาลถึงจะเชื่อว่าเป็นการแสวงหาพยานโดยชอบด้วยกฎหมายก่อน
อืมครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าหลักการเนี่ยก็คือต้องดูตัวของผู้ที่ถูกจับกุมว่าเคยทำพฤติการแบบนี้มาก่อนหรือไม่แล้วก็มีแรงจูงใจหรือไม่ถ้าทำมาเป็นประจำอยู่แล้วแค่ขาดพยานหลักฐานเช่นขายยาบ้าอยู่แล้วตำรวจไปล่อซื้อยาบ้าเอาแบบนี้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพียงแค่ต้องการหลักฐานในการซื้อขายเพื่อการซื้อขาย
ถูกต้องอย่างนี้ครับ ถูก
ครับแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของหรือว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีเจตนากระทำความผิดแล้ว
ค่ะ
เราไปจูงใจให้เขากระทำความผิดแบบนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเวลาโดนจับกุมล่ะครับเวลาโดนจับกุมจะไปชี้แจงยังไงสมมุติว่าผมขายของบางอย่างแล้วก็ถูกล่อซื้อโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอะครับ ตรงนี้เวลาจะไปขึ้นโรง
ก็
พักจะไปแก้ตัวยังไงทำยังไงกันดีฮะ
สิ่งแรกก็คือต้องปฏิเสธนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการกระทำความผิด
ครับ
เราไม่ได้มีเจตนาในการกระทำผิดและเราไม่เคยทำผิดมาก่อน แต่การที่เราถูกจับกุมดำเนินคดีครั้งนี้เนื่องจากว่าสายลับหรือเจ้าหน้าที่หรือผู้เสียหายล่อลวงให้เรากระทำความผิด เท่ากับว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่หรือสายลับไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันเราก็ต้องให้ข้อเท็จจริงกับ พนักงานสอบสวนไปนะครับว่าพฤติการแบบนี้เราถูกเขาหลอกนะหลอกให้เราทำ เราขอปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานในการต่อสู้เช่นแชทไลน์ต่างๆข้อความการสนทนาหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาติดต่อเข้ามานะครับแต่ถ้าคุณกระทำความผิดอยู่แล้วคุณปฏิเสธอย่างเงี้ยมันก็จะไปจำนวนด้วยหลักฐานเพราะว่าอีกฝ่ายเขาก็จะรวบรวมหลักฐานไว้ก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ไอ้แบบนี้เวลาขึ้นศาลเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐฝั่งหนึ่งเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยความหนักแน่นของพยานหลักฐานนี่ศาล จะพิจารณายังไงเพราะดูเหมือนฝ่ายรัฐเนี่ยดูจะมีหลักฐานเยอะฝ่ายรัฐมีความน่าเชื่อถือมากเพราะว่าเป็น ผู้ที่บังคับใช้กฎหมายอันนี้พูดถึงคดีอื่นนะฮะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่อาจจะขัดสนเงินทองหรือว่าอาจจะมีความรู้น้อยเวลาแบบนี้ศาลเขาจะชั่งน้ำหนักกันยังไงฮะเนี่ย
ครับ มันตอบยากนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า
ครับ
ศาลเองก็ให้เครดิตให้ความน่าเชื่อถือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม ครับ
เป็นมากกว่าประชาชนหรือผู้ต้องหาเท่าที่ผ่านมานะครับศาลก็จะพิจารณาว่าพยานหลักฐานพยานผู้เสียหายหรือพยานโจทก์
ฮะ
ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนปฏิบัติหน้าที่โดยชอบศาลมักจะมาทำนองนั้น แต่จะให้ความน่าเชื่อถือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ทีเนี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่จับกุมแล้วศาลจะต้องเชื่อถือเสมอไป
ครับ
มันก็จะมีพิรุธพยานหลักฐานต่างๆที่มันบ่งชี้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันเกิดจากการกระทำโดยไม่ชอบก็หลายๆคดีที่ตำรวจดำเนินคดีโดยไม่ชอบเช่นยัดยาบ้ายัดข้อหา
อืม อืม
แล้วก็มันก็มีพิรุธมันขึ้นอยู่กับความสามารถของทนายความด้วยส่วนหนึ่ง และความสามารถของตัวผู้เสียหายเองที่จะรวบรวมพยานหลักฐานได้ หมายถึงตัวจำเลยนะหรือตัวผู้ต้องหาที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องจริงๆมันก็พอมีข้อต่อสู้ได้ครับ
ฮะ ครับถ้าเกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับก็ต้องยอมรับกฎหมายแล้วก็จะต้องไปสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะตามขั้นตามตอนไปสู่ตำรวจสอบสวนเสร็จแล้วก็อัยการสั่งฟ้องแล้วก็ค่อยมาขึ้นศาลนี่คือกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายแล้วก็ถ้าเกิดจะมีการประกันตัวในระหว่างนี้สู้คดีก็ว่ากันไปอันนี้ถ้ากระทำความผิดจริงแต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้กระทำความผิดจริงล่ะครับเวลาโดนเรื่องของการล่อซื้อที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือตัวเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะตั้งต้นยังไงถ้าเป็นประชาชนเนี่ยสมมติโดนจับแล้วผมควรจะทำยังไง
อันดับแรกต้องตั้งสติก่อนนะครับว่าในเมื่อตัวเองไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยครับ เราก็ต้องตั้งสติติดต่อโทรศัพท์พูดคุยกับทนายความหรือญาติพี่น้องให้มาอยู่ในเหตุการณ์มาเป็นพยานนะอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งอะไรมาก
ค่ะ
ถ้าสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายหลักฐานที่เป็นภาพนิ่งภาพ วงจรปิดได้เหล่านี้ถ่ายไว้ก่อนเลยครับถ่ายให้เห็นเลยว่าเฮ้ยถ่ายสิ่งของถ่ายตัว เจ้าหน้าที่ถ่ายสิ่งแวดล้อมต่างๆให้เห็นว่า มีการเข้ามาโดยไม่ชอบเช่นไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับไม่มีพฤติการอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถูกก้าวล่วง พฤติการต่างๆเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายถ่ายคลิปโทรหาคนโทรหาทนายแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจริงก็ไม่เป็นไรครับถ้าแต่จะชอบหรือไม่ชอบอีกเรื่องนะหมายความว่าถ้าเขาเป็นเขาแสดงตัวหรือแสดงหมายหรือแสดงอะไรแล้วแต่ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อปฏิเสธข้อกล่าวหา เวลาเขาบันทึกการจับกุมเขาก็จะบันทึกมาว่าเขาค้นพบอะไรตรวจสอบอะไรเจออะไรอ่านให้ละเอียดอ่านให้เข้าใจ อ่านก็อ่านให้ดีๆว่าใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ให้เขาแก้ไขให้ถูกต้องถ้าเขาไม่ยอมแก้ไขก็ไม่ต้องลงลายมือชื่อนะครับไม่ต้องลงลายมือชื่ออะไร และเมื่อถึงชั้นสอบสวนก็ให้การตามความจริงว่าเราปฏิบัติอาชีพแบบนี้ มาโดยตลอดโดยไม่เคยกระทำความผิด
ค่ะ
วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นก็เล่าความจริงให้พนักงานสอบสวนฟังแล้วมีการดำเนินการยังไง ก็ก่อนจะลงลายมือชื่อในคำให้การในชั้นสอบสวนก็อ่านให้อย่างละเอียดอย่างรอบคอบถ้ามีทนายความอยู่ด้วย ก็ให้ทนายความช่วยดูด้วยครับ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วถ้าไม่มีทนายความก็บอกตำรวจไปเลยว่าผมต้องการทนายความขอให้ตำรวจจะหาทนายความในชั้นสอบสวนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เมื่ออ่านคำให้การในชั้นสอบสวนถูกต้องตามที่ตัวเองให้การแล้ว ก็ถึงค่อยลงลายมือชื่อแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็ขอให้พนักงานสอบสวนแก้ไข หลังจากนั้นถ้าพนักงานสอบสวนจะควบคุมตัวก็ประกันตัวออกมา เพื่อต่อสู้คดี นะครับ
ครับ
มันจะลำบากตอนนี้แหละว่ามีเงินประกันตัวหรือเปล่าถ้าไม่มีเงิน
ค่ะ
อืม
ประกันตัวนี่จะถูกกดดันมาก ถ้าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่ว่าพนักงานของรัฐเปรียบเทียบปรับได้เขาก็จะข่มขู่หรือหลอกล่อให้เราต้องยอมชดใช้เพื่อที่จะถอนฟ้องไปก็มีแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตัดสินใจที่จะสู้คดีอยู่แล้ว แล้วเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดไม่ต้องยอมครับ เมื่อ ปฏิเสธเสร็จหลังจากนั้นก็ให้ดำเนินคดีกลับเลยในความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นการโชคทรัพย์ ร่วมกันข่มขู่หน่วงเหนี่ยวกักขังปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานข้อเท็จจริงใดที่เราแสวงหาได้สู้ไปเลยครับสู้ในฐานะ
อืม
จำเลยด้วยแล้วก็สู้ในฐานะผู้เสียหายไปเลยเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เอาละครับชัดเจนนะฮะเรื่องของการล่อซื้อชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็การล่อซื้อคืออะไรนะครับวันนี้ขอบคุณทนายเกิดผลแก้วเกิดมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นความรู้ทางกฎหมายนะครับคือหลักการเนี่ยเรื่องของการล่อซื้อจะต้องดูด้วยว่าผู้ที่ถูกจับกุมหรือผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเคยกระทำความผิดแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าเช่นคุณเป็นพ่อค้ายาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นพ่อค้าขายของละเมิดลิขสิทธิ์ทำมาอยู่แล้วทำมาเป็นประจำแต่ว่าตำรวจยังขาดหลักฐานวิธีการที่ตำรวจจะแสวงหาหลักฐานหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐแสวงหาหลักฐานเนี่ยก็จะต้องมีการล่อซื้อด้วยการนำธนบัตรหรือว่าเรื่องของการมีการโอนเงินเนี่ยให้เป็นหลักฐานว่ามีการซื้อขายกันจริงเช่น
ค่ะ
สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่ายาบ้าที่เป็นยาเสพติดผิดกฎหมายนะถ้ามีการซื้อจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีการอัดคลิปเอาไว้บ้างหรือว่ามีการถ่ายรูปธนบัตรเอาไว้ในการที่จะล่อซื้อหรือว่ามีหลักฐานในการโอนเงินว่าคนตรงนี้มีการซื้อขายกันจริง
ค่ะ
และนำหลักฐานตรงนั้นเนี่ยไปดำเนินคดีในความผิดที่ท่านกระทำความผิดนี่คือการล่อซื้อถูกต้องโดยกฎหมายการล่อซื้อที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นยังไงเขาเรียกว่า ผู้กระทำไม่ได้มีเจตนาในการกระทำความผิดเลยเช่นคุณพิริยาพรอยู่ดีๆไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลยวันหนึ่งส่งพลโทรศัพท์ไปคุณพิริยาพร
ค่ะ ค่ะ
ช่วยหา ซอฟต์แวร์เถื่อนให้หน่อย
อา
ช่วยหาของเถื่อนให้หน่อยช่วยหากระเป๋าสวยๆของเถื่อนให้หน่อยโดยที่ตัวผมก็รู้แล้วว่าคุณต้องหาให้ผมเพราะว่ารู้จักกัน
ค่ะ
และหลังจากนั้นผมก็ไปติดต่อตำรวจว่านี่จะมีการซื้อขายตรงนี้จริงนะ แล้วก็ว่ากันไปตำรวจไปจับคุณพิริยาพรโดยที่คุณพิริยาพรเนี่ย
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้ไปอะไรเกี่ยวกับของพวกนี้เลยแต่ต้องทำเพราะมีคุณทรงพลเนี่ยไปโทรไปขอ
ไม่ อา ค่ะ ใช่คุณทรงพลสั่งออร์เดอร์มา
และคุณทรงพลก็เป็นสายตำรวจ
ค่ะ
คือเกิดแรงจูงใจเพราะสายตำรวจที่ทำให้เกิดการกระทำความผิด
ค่ะ
อันนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยแน่นอนศาลก็จะพิจารณาในประเด็นนี้ว่าเป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมายช่างพยานหลักฐานช่างพยานน้ำหนักดูนะครับอันนี้ก็คือต้องแยกกันว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ล่าสุดเรื่องของคดีน้ำส้มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกว่าสมเหตุสมผลไหมออกตรวจในช่วงโควิดสัมปทามิตนี่จะมาตรวจอะไรช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ
ล่าสุดครับคุณลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตครับก็บอกว่าจากกรณีนี้นะครับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตนได้สั่งย้ายเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏเป็นข่าวทั้งหมด3คนออกนอกจากพื้นที่เกิดเหตุในกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นการด่วนเพื่อให้เกิดความโปร่งใสได้ข้อเท็จจริงเป็นที่กระจ่างกับสังคมครับยืนยันว่ากรมสรรพสามิตไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ไปรังแกประชาชนไปล่อซื้อในสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดเช่นนี้เป็นอันขาดครับอันนี้ก็เคลียร์กันชัดเจน 100% สำหรับกรมสรรพสามิตบอกว่า เรื่องของน้ำส้มไม่ได้ไปปรับเขาเป็นจำนวนเงิน
ค่ะ
12,000 บาท
ใช่ค่ะ
แค่ไปพูดและให้คำแนะนำว่าต่อไปถ้าคุณจะผลิตน้ำส้มหรือว่าทำอะไรพวกนี้คุณจะต้องทำแบบนี้เสียภาษีตามนี้ตามนี้นะ
ทำให้ถูกต้องค่ะ
นะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยที่ถูกข้อกรหา สั่งย้ายออกจากพื้นที่กรุงเทพเพื่อที่จะมีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงจริงอยู่กฎหมายให้อำนาจแต่ว่าทำการในช่วงเวลานี้มีความเหมาะสมหรือไม่นะครับก็จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันนะครับแล้วก็ไม่มีนโยบายครับให้เจ้าหน้าที่ไปรังแกประชาชนไปล่อซื้อช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ระบาดแบบนี้นะครับอันนี้ก็ชี้แจงโดยกรมสรรพสามิตครับ